สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มา random คลิปกันต่อนะคะ มา random คลิปสนุกสนุกกันต่อ อาจจะเป็นความรักที่สนุกบ้างไม่สนุกบ้างของใครบางคน ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู เสียงตอบรับของ random มาเยอะมากก็เลยอ่ะ ชอบก็ทำให้ อะไรที่ชอบก็ทำให้ <laughs> ทำให้หมดแหละ โอเคว่า อาจารย์เป็นคนใจดีนะ จริง ดูดูอย่างนี้แหละใจดีนะ ชอบชอบอะไรทำให้หมดแหละอามา random กันต่อในหัวข้อที่ว่า รักของเรา เออ อาจารย์ลืม ลืมไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวอาจารย์จะลืมหัวข้อนะ เดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์พิมพ์ก่อน รักของเรา รักของเราควรไปต่อ หรือพอแค่นี้ โอเคไหมรักของเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ในสถานการณ์รักแบบไหนก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนว่า พลังงานของคุณเป็นยังไง ความรักของคุณมันเป็นยังไงคะ อารมณ์ความรักความรู้สึกความต้องการ ความรักของคุณเป็นเช่นไรอยู่ณตอนนี้นะคะไหนขอดูซิความรัก random คลิปคือไม่ได้เป็นคลิปของใครคนใดคนหนึ่ง random ถ้าพลังงานตรงไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ move on โอเคปะ move on เป็นวงกลมนะ ไปดูคลิปอื่น อย่าออกจากช่องไป โอเคปะอ่ะรักของเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนค่ะ คุณมีรักแบบไหน คุณมีรักแบบไหน รักที่ชอบเป็นฝ่ายให้ เป็นฝ่ายให้ คุณมีรักแบบว่าเป็นฝ่ายให้ คุณมีรักที่โดนแทงข้างหลังหรือเปล่า เดี๋ยวนะ <laughs> เป็นรักที่ผิดศีลธรรมไหม เป็นรักคนที่มันไม่สามารถพัฒนาเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ อาจารย์เปิดให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์เจออะไรอาจารย์จะบอกแล้วกัน โอเค รักของคุณเป็นแบบไหน ที่อาจารย์เห็นเป็นไพ่หลักของคุณเลยนะ คุณเป็นคนใจดีนะ ชอบให้ความช่วยเหลือ บางคนเป็นครู บางคนเป็นคนที่สามารถที่จะให้คำปรึกษากับคนอื่นๆได้ เวลาใครมีปัญหาปรึกษาเรา แต่เวลาเรามีปัญหาปรึกษาใครไม่ได้เลย <laughs> อารมณ์ประมาณเป็นคนชอบช่วยเหลือ เออ ช่วยเหลือในด้านต่างๆ ถ้าคุณคบกับใครอ่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่ธรรมะธรรมโม ทำบุญเข้าวัด อ่า นึกพวกชอบ อ่า ลักษณะของคนที่นิ่งๆ เก็บอาการเก่งเหมือนกันนะ เราดูเก็บอาการ เก็บทรงอยู่ เก็บทรงอยู่ ประมาณนั้น เป็นลักษณะของเป็นผู้ให้ รักของคุณเป็นผู้ให้ ให้อะไร ให้หัวใจ ให้การดูแล take care ให้กำลังใจ เออ เออ สู้ๆนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนชอบให้กับคนอื่น แต่เป็นการที่ อืม เป็นคนที่ ชอบอะไรก็ตาม ที่มันชัดเจน ชอบอะไรก็ตามที่มันชัดเจนชอบอะไรก็ตามที่เข้ามาอยู่ในความรักความสัมพันธ์แล้วเขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาไม่ใช่เราดีกับเขาฝ่ายเดียวและเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเหมือนคุณอาจจะอยู่ในอาการของคนที่ให้ ความรักครั้งนี้เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ สถานการณ์ที่ผ่านมาโดนแทงข้างหลังมาแหละ อืมไปแทงเขาหรือเขาแทงคุณไม่รู้ว่าไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะเหมือนโดนแทงข้างหลังมาคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ซื่อกับคุณสักเท่าไหร่เป็นคนที่ พูดอย่างทำอย่างแอบทำอะไรลับหลังเราอยู่เรื่อยๆเราก็รู้นะเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงไม่ใช่เราไม่รู้เราฉลาดเรารู้แต่เราก็เงียบเงียบอยู่ในพื้นที่ของเราเพราะว่าความรักของคุณนั้นคุณอาจจะไปอยู่ในอาการของคนที่ไม่มีสถานการณ์ที่ชัดเจน เหมือนเราคุยกันทุกๆวันคุยกันทุกๆวันหรือนานๆคุยกันที ส่งข้อความหาคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรคืบหน้า คุยกันมานานนานไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันเป็นมากกว่าเพื่อน friend with benefit หรือเปล่า มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนหรือเปล่า อาจจะเป็นคนอาการที่แบบ ไม่มีการพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ทั้งๆที่คุณน่ะชอบเขามากในบางคนนะในบางคนไปแอบชอบคนมีเจ้าของก็ได้หรือในบางคนไปแอบชอบคนนี้หล่อมากเอ้ยเขาดูดีมากหล่อมากควรจะไปต่อไหมควรจะเขามีใจกับเราไหมอ่ะเราชอบเขามากแต่ดูแล้วแบบ เออเขาไม่ค่อยพัฒนากับเราเลยเขาเฉยเมยกับเราจังเลยแล้วเราก็เห็นว่าเขาก็มีคนหลายๆคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้คุณบางคนก็พยายามจะควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ให้แสดงออกอะไร ไม่ให้แสดงออกอะไรที่มันมากเกินไปไม่ให้เกินหน้าเกินตาเกินไปเดี๋ยวก็จะหาว่าเรารักเขามากเกินอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่คุณเป็นคนชอบความชัดเจน <coughs> ดูเหมือนมีความเข้มแข็งตรงไปตรงมาพูดจาไม่หวานหรอกหวานผ่าซากด้วยซ้ำในบางคนพูดจาตรงไปตรงมาหนูชอบแบบเขาบอกว่าคือคืออย่ามาคลุมเครือได้ไหมอ่ะชอบก็บอกชอบสิไม่ชอบก็ไม่ชอบสิคือคุณเป็นคนอย่างนั้นแต่คนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนตรงแบบนั้นก็เป็นไปได้คุณมีความจริงใจใช่ว่าเขาจะมีความจริงใจกับคุณคุณรักเขาใช่ว่าเขาจะรักคุณอารมณ์ของความรู้สึกที่คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แต่การพัฒนานั้นไม่เกิด มันไปเรื่อยๆเหมือนเรารู้นะ สัญชาตญาณมันบอกเราได้ว่าคนคนนี้เหมือนแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราเราเราเจอใครเราไม่รู้สึกอินขนาดเนี้ยแต่ทำไมกับคนนี้เราเห็นหน้าปั๊บเราเห็นโปรไฟล์รูปร่างหน้าตาหรือการคุยแล้วมันอินมันเหมือนพรหมลิขิตทำให้คุณสองคนต้องมาเจอมาเจอนะคะชาติอดีตคุณสองคนอาจจะมีความเกี่ยวโยงกันอาจจะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันก็ได้นะคะแต่คุณมีความขัดแย้งในตัวตนของคุณบางครั้งคุณมองว่า ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปยาก และมันเหนื่อยมากนัก ก็ควรจะตัดใจ ก็ควรจะใช้เหตุผล เพราะคุณเป็นคนมีเหตุผลนะ แล้วคุณเองนะก็เจออะไรที่ผ่านมาในชีวิตเยอะ โดนมาเยอะ เจ็บมาแยะ เพราะฉะนั้นคุณรู้ในเหตุและผลของคุณเองว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาได้หรือไม่ ตัวคุณรู้นะคะ ไม่ใช่ว่าตัวคุณไม่รู้ คุณรู้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ อยากได้โอกาส อยากลองลองสู้สักตั้งหนึ่ง ลองทำไปสิ ลองทักเขาไปสิ ลองคุยเขาไปสิ เขามีใจไหม หรือในบางคนเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ใจ แต่การมีใจนั้นมันอาจจะ แค่คำพูด แต่การกระทำไม่ปรากฏก็ได้ คุณยังเกิดความรังเลกับความรักความสัมพันธ์นี้ บางคนไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนไป บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนไม่ถูกต้องตามคำนองคองธรรมไหม เออ มันอาจจะมองแบบคนที่คุณคบคุณคุยเขาอาจจะมีคนข้างกายอยู่แล้วไหม มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราแอบไปชอบเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่า สิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะ คุณเลยอาจจะเดิน เบี่ยงประเด็นในความรักครั้งนี้ ปล่อย ปล่อยแล้ว ปล่อยทุกอย่างแล้ว นิ่งๆละ เริ่มกลับมารักตัวเอง เริ่มกลับมาโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้น กลับมาโฟกัสเรื่องของงาน เรื่องของเงิน คุณมีเกณฑ์ได้การทำงานใหม่ๆ บางคนขายทรัพย์สิน ขายที่ดินได้ ได้เงินก้อนโตทีเดียว มีเกณฑ์ของโชคลาภ มีโชคลาภเข้ามานะ ลองไปแทงหวยดูนะ เออ ลองดูนะ หรือไม่ก็อาจจะได้ของฝันของฝาก ที่เป็นของสวยงามก็ได้จากคนที่คุณรัก ใครก็ได้คนที่คุณรักนะคะ หรือ คุณพยายามที่จะมาโฟกัสเรื่องงาน พยายามมุ่งหน้ามุ่งตา อยากได้บ้าน อยากได้ที่ดิน อยากได้ความมั่นคงในด้านของทรัพย์สินเงินทอง พยายามเฟดตัวเองออกมาค่ะ ดึงตัวเองออกมาจากความรัก ความรักมันมีอยู่ไหม มันมีอยู่ แต่มันมองไม่เห็นการพัฒนา เหมือนคุณก็คิดนั่นแหละว่า ถ้ามันมีอยู่แล้วก็มันไม่พัฒนาเลยแบบเนี้ย เราจะไปจมปักกับความรักนั้นทำไม ทำไมเราย่อง เราทำไมเราถึงต้องเป็นคนให้ เป็นฝ่ายให้ คนเดียว ถ้าได้ให้แล้วไม่ได้รับที่เท่าเทียมกัน ก็ไม่รู้จะให้ไปทำไม อืม เราจะไปรักคนที่เขาไม่รักเราทำไม เริ่มคิดได้แบบนั้น แต่ความรู้สึกของคุณคือ มันยัง in love อ่ะ มันยังรักเขาอยู่อ่ะ มันยังตัดเขาไม่ขาดอ่ะ มันมีความรู้สึกถึงเขาเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ของเรา เรารู้สึกผูกจิตผูกใจ เรารู้สึกคุยกับเขาแล้วมันทำให้เรามีความสุข ซึ่งการคุยนั้นมันอาจจะน้อยนิดมากก็ได้ แต่คุณกลับไปยึดติด ภาพความทรงจำเก่าๆ ภาพทรงจำเมื่อในอดีต นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น <coughs> บางครั้งในบางคนเริ่มตัดสินใจ เริ่มตัดสินใจที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว บางคนมีมีเกณฑ์ของการไปบวชมาไปถือศีลกินเจใช้ธรรมะเข้าข่ม มองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วยในเรื่องของจิตใจ ให้จิตใจมีความเข้มแข็ง ให้จิตใจมันไม่ทุกข์กับคนคนนี้มากเกินไปนะคะ ไปขอพร ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพยายามจะเอาธรรมะเข้าข่มว่า เริ่มมองเริ่มตระหนักได้ว่าความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ถ้ามันทำให้เราต้องทุกข์นี้ เราควรจะต้องตัด ได้แล้วนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ไปการไปสืบไปส่อง ไปเฝ้าเห็นพฤติกรรมของเขา จริงๆคุณเองอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าเขาเองมีใคร แต่คุณก็ยังหวังในใจลึกๆว่า เขาอาจจะชอบเราบ้าง เพราะว่ามองแล้วมันเหมือนเป็นการ in love ซึ่งกันและกัน คุณยังอยากได้โอกาสในการพัฒนา ในของในคนบางคนนะมีเกณฑ์ของคนใหม่ๆเข้ามา มีเด็กเข้ามาจีบไหมจ๊ะ เกณฑ์ของคนใหม่ๆ มีเด็กมาหยิบยื่นไมตรี หยิบยื่นโอกาสให้คุณด้วยแหละ แต่คุณอาจจะอยู่ในสภาพของการที่แบบ บางทีคุณเองก็มีโลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนคิดเยอะมาก ในความสัมพันธ์ใดๆที่คุณจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ย คุณรู้อยู่กับใจทุกอย่างแหละ คุณเป็นคนคิดเยอะ คิดมาก ในการกระทำใดๆของคุณต้องกลั่นออกมาจากความคิด ถึงจะ ออกไปจากการกระทำนั้นๆ รักเขาชอบใครก็ยังอยู่ในหัวใจที่ The Lover ถึงจะห่าง ถึงเขาจะไม่สนเรา ถึงเราจะพยายามทำให้เขารู้ว่าเราชอบเขา แล้วเขาก็ไม่เห็นจะใส่ใจ แต่เหมือนเขาก็ดูมีใจนะ อารมณ์ของการที่แบบต่างคนต่างมีใจอะ แต่ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ มีแต่คุณเท่านั้นที่ take action คุณเท่านั้นที่คอยให้กำลังใจ คุณเท่านั้นที่คอยประคบประหงม ประคบประคองความรักนี้อยู่ ในบางคนมีการ support ในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของการงาน เหมือนว่า เราคิดว่าเออถ้าเราช่วยเหลือเขา เขาอาจจะมองเราดีขึ้น เขาอาจจะรักเรามากขึ้น เออเขาอาจจะ เห็นเราเป็นคนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะ อารมณ์นั้น สิ่งที่คุณผ่านมา ขอดูไพ่ของไอ้นี่ใบดิ คุณรอคอย คุณรอคอย กว่าอารอคอยอะไร รอคอยความรัก ใครก็ได้ส่งคนที่ฉันรัก เขารักฉันมาให้ฉันที รักดีๆมีไหม เออ คุณรอคอย อยากได้ความรักที่มีความมั่นคง มองกันไปถึงรักระยะยาวๆ มองกันไปถึงการแต่งงาน ครอบครัว นะจ๊ะ อืม แต่ว่าในใครบางคนที่คุณกำลังอยู่ตรงนี้ เหมือนคุณเองอ่ะ ก็อยากจะไปกับเขาแบบ ไปกันแบบระยะยาวๆ เป็นความมั่นคงกันได้ หรือที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยคุยกันถึงเรื่องความมั่นคงในเรื่องของความรัก นี้แล้ว ออกอาการหึงหวงนะคุณอะหึงมากด้วย ไปส่องไปเห็นเขาแล้วก็หึงหัวร้อน อิจฉา <laughs> อารมณ์ประมาณประมาณแหม อารมณ์ประมาณแบบว่าโมโหโทโส แต่ไม่พูดค่ะ แต่เก็บเงียบไว้ในใจ แล้วพยายามที่จะ move on ที่จะตัด จากความรักความสัมพันธ์นี้ให้ได้ The Emperor คุณอาจไปคุยกับคนที่เขามี คนที่เขามี choice มีทางเลือก หรือความรักความสัมพันธ์ที่เขา control เองค่ะ The Emperor เป็นคนที่ control ความรักความสัมพันธ์ เขาอยากมาเขาก็มา เขาอยากไปเขาก็ไป เขาอยาก take action อะไรเขาก็ทำ ถ้าเขาไม่อยากทำ เขาจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขา คือความคือความต้องการของเขาคือเขาควบคุม control เอง เขาไม่ให้ใครมามีบทบาทอิทธิพลเหนือจิตใจของเขาค่ะ คนคนนี้เป็นคนฉลาด ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ อาจจะเป็นทหารตำรวจราชการ เป็นคนแต่คุมคนอื่น มีลูกน้องเยอะแยะ มีแต่คุมคนอื่น ไม่ให้คนอื่นมาคุมหรือมาสั่งการตัวเอง เด็ดขาด อีโก้จัดเต็ม โปรไฟล์ค่อนข้างดี ฐานะค่อนข้างดีนะคะ บางคนเป็นผู้จัดการ เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้องกันนะคะ อืม นี่คือความรักความสัมพันธ์ของคุณนะจ๊ะ อ่ะ ในความสัมพันธ์ ของคุณเป็นแบบนี้ ตัวเขาเองขอไปดูตัวตนของเขานิดหนึ่ง ตัวตนของเขาเป็นแบบไหน ตัวตนของเขาตอนนี้ค่ะ ชีวิตเขาเป็นแบบไหน ตัวตนของเขาเป็นแบบไหน ชีวิตเขาเป็นยังไง ไปดูชีวิตเขากัน สิบดาบ โอ้แม่เจ้า เห็นเขานิ่งๆ เห็นสามดาบ โอ้ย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  หนึ่งดาบ โอ้โหรวมกันแล้วมันกี่ดาบแล้วเนี่ย <laughs> สิบสี่ดาบแล้ว <laughs> เออ The Tower โอ้ Chariot รักของคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา วัฒนธรรมรักทางไกลนะคะ โอ้ ตัวตนของเขาเหรอ สิบดาบค่ะ นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการตกงาน หรือบางคนอาจจะมีภาระเกี่ยวกับครอบครัวเสียเงินเสียทอง เกี่ยวกับครอบครัว พี่น้องมาขอยืมเงิน พี่น้องมาเอาตังไป เอาไปไม่คืน เป็นคนที่ค่อนข้างจะรับผิดชอบครอบครัวดีมาก แล้วก็ความความรู้สึกในด้านความรักเนี่ย เจอสิบดาบแบบนี้นอนจมกองเลือดเลยค่ะ สิบดาบ สามดาบ หนึ่งดาบ The Tower อดีตที่ผ่านมาเขารักใครสักคนหนึ่ง มีนะ เขารักใครสักคนหนึ่ง และความรักครั้งนั้นไม่ success ทำให้เขานอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ แถมมีสามดาบ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักซ้อน third party ก็ได้ และเขาพังกับใครมาสักคนที่ทำให้เขาต้องเป็นทุกข์ เขาพยายามตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์นี้อยู่ บางครั้งเขากำลังบล็อกใครสักคน แต่คนคนนี้เป็นคนอารมณ์ไม่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนไบโพล่า วันนี้ดูหงุดหงิด วันนี้ดูอยากจะทัก วันนี้ดูอยากจะคุย อยากจะง้อแต่ไม่ทำค่ะ อยู่นิ่งๆ พื้นที่ของตัวเอง มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ให้เลือก เยอะแยะ โฟกัสกับงาน เขารู้สึกเบื่อกับความรู้สึกที่ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้ก็ตาม ยังเป็นคนที่ไม่ได้ดังใจ ยังเป็นคนที่ไม่สามารถเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดได้ หรือพอเวลาเขาอยาก พอเวลาเขาไป เขาอยากได้คนคนนี้ ดูคนคนนี้มันดีมาก ดูคนคนนี้มันเติมเต็มเขาได้ ดูคนคนนี้ตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกเขาได้ แต่คนคนนั้นกลับไม่เอาเขา มาในกรณีเดียวกันเหมือนที่คุณ คุณไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบคุณ แต่เขาไปชอบคนนั้นแล้วคนนั้นไม่ชอบเขา ก็เจ็บอยู่นะ ก็เจ็บอยู่ รอความเจ็บปวด รอทิศทางในความสัมพันธ์ รออะไรอยู่นอ อืม ความรักครั้งเก่าของเขา มีใครบางคนที่เทเขาไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย เจ็บ อย่างความเจ็บความทุกข์ <coughs> รอคอย และเดินไปข้างหน้า เจ็บ แต่ไม่ร้อง บางคนร้องไห้เลยนะ แต่บางคนไม่ร้อง บางคนเฉย บางคนนิ่ง บางคนเก็บอาการ เจ็บอยู่ ไม่ได้มีความสุข การงานชีวิตก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เออ นะจ๊ะ แต่คนคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้ให้นะ สามเหรียญ เออ หกเหรียญ เป็นผู้ให้ แต่ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมา อืม อาจจะมองถึงความรักความสัมพันธ์ที่คิดถึงกัน แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ เขาไม่สามารถจะทำอะไร ทำได้แค่การตัดสินใจ นิ่งๆ อยู่บนพื้นที่ของตัวเอง เจ็บแต่เก็บอาการประมาณนั้น อ่ะ ไหนมาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะคลุมเครือ หรือเลิกไปแล้ว บางคนเลิกกันไปแล้วนะพัง The Tower กันไปแล้วเนี่ย บางคนพังกันไปแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์แบบเนี้ย บางคนพังไปละ บางคนยังอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก บางคนก็ไม่ได้พัฒนาเลย บางคนอยู่ในอาการที่ไปแอบรักแอบชอบ จากสถานการณ์นี้ค่ะ <coughs> รักครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีค่ะ คุณควรไปต่อไหม ควรพอแค่นี้ไหม ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ The Empress The Empress การเริ่มต้นใหม่ไพ่บอกว่าการเริ่มต้นใหม่ คุณลองดูว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่ดีพอ เป็นคนที่เป็นผู้ให้ The Empress เนี่ยอาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติดก็ได้ เป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานดี การเงินดี ชีวิตมีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ทุกอย่างดีหมด หรือบางทีมองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะดูดีเกินไปจนคนไม่ค่อยกล้าเข้ามาก็ได้นะ บางคนดูโปรไฟล์ดีมาก ดูร่ำรวยเงินทอง ดูดีจนคนก็ไม่ค่อยจะจะกล้าเข้ามาทักเรา รักครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ อ่าสองดาบค่ะ คุณยังตัดสินใจไม่ได้ บางทีใช่มันนิ่ง มันเงียบ ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว แต่สองดาบสองไม้เท้า คุณยังรอคอยข้อความ คุณยังเห็นเขาอยู่บนไทม์ไลน์หรือเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าเห็นเขาไปนู่น เห็นเขาไปนี่ เห็นเขาไปนั่น ยังเห็นเขาอยู่ เขายังอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณพยายามเดินออกมาแล้วล่ะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับงาน สามดาบ บางคนนะอาจารย์มองเห็นว่าคุณไปต่อหรือพอแค่นี้ จริงๆคุณน่ะรู้ตัวคุณเองแล้วว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้ค่ะ มันไปต่อไม่ได้ คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ แต่ว่าความรู้สึกที่เจ็บช้ำน่ะสิ มันยังตัดออกไปไม่ได้ ยังคงความเจ็บ ยังคงความทุกข์ ยังคงการรอคอย แต่ก็พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะดึงตัวเองออกมา ไปโฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสชีวิต แล้วคุณก็มองว่าความรักนี้มันไปต่อไม่ได้ คุณมองนะสามดาบสามถ้วย Six of Cups ตอนช่วงนี้อารมณ์ของคุณคิดถึงคนเก่าๆไหม บางคนเคยเลิกกับคนเก่าๆไป ในการเลิกกันก็คือยังเห็นกันอยู่นะ ยังไม่ได้ขาดหายกันไปเลยนะ คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ หรือรู้สึกว่าพักนี้เอ๊ะทำไมอยู่ๆมันนึกถึงคนเก่าอ่ะ อยู่ๆคนเก่ามาเข้าฝันอีกแล้วเนี่ย อยู่ๆมันไปของมันแล้วมันมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย จิตใจที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย จิตใจที่มันก็เดินออกมา เดินออกมานานและแต่ก็ยังคิดถึง ยังอะไรอาวรณ์ ยังเจ็บกับความรักครั้งนี้อยู่ The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ถามว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ พอเฮ้อะ <laughs> ไพ่บอกพอเฮ้อะ The Fool ค่ะ ชีวิตของคุณคือการเริ่มต้น มองดูว่าตัวคุณเองมีค่าแค่ไหน อยู่ตรงไหนแล้วมีค่าควรอยู่ อยู่ตรงไหนแล้วมีราคาควรอยู่ แต่ถ้าอยู่ตรงไหนแล้ว ไม่มีใครให้ค่า ไม่มีใครให้ราคา ก็ไม่ควรจะอยู่ จริงๆเราเป็นคนมีค่าและก็มีราคาในตัวเอง ถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณเป็น The Empress เลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใคร คุณค่าของคุณอยู่ที่ตัวคุณเอง เพราะฉะนั้น The Fool ค่ะ กับ The Empress เนี่ย ถึงจะคิดถึง ถึงยังรักอยู่ อะไรอาวรณ์อยู่ แต่ก็ในความคิดของคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ The Fool กับ The Empress การก่อกำเนิดแห่งการเริ่มต้นกับชีวิต การเดินไปข้างหน้า การอาจจะมีคนรักเข้ามาใหม่ หรือมีใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ตาม ถึงไม่มีก็ตาม แต่คุณควรที่จะเริ่มต้นใหม่ Five of Pentacles ความรักเก่าของคุณ หรือความรักที่คุณเป็นอยู่นั้นน่ะ มันยากต่อการที่จะพัฒนานะ มันยากต่อการที่จะเดินไป คุณรู้เขาก็รู้นั่นแหละ นั่นแหละ Queen of Wands มันไม่ควรไปต่อแล้วค่ะ ไปโฟกัสกับงาน โฟกัสกับเงิน โฟกัสกับชีวิต ไปทำตัวเองให้ดูดี มีคุณค่า ให้คนคู่ควรดีกว่าไหม The uh, The Hierophant ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง อย่าได้ร้อนรนทุรนทุรายกับผู้ชายคนนี้ คุณกำลังเอาธรรมะนำใจคุณเองอยู่นะคะ คุณคิดว่าคุณเองก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง The Sun บางคนเป็นคนมีชื่อเสียง อยู่บนโลกออนไลน์ เป็นนักร้องนักดนตรี เป็นยูทูบเบอร์ หรือคุณมีชื่อเสียงในสาขาวิชาที่คุณทำ อืม ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ขออนุญาตอาจารย์ดื่มน้ำ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนชีวิตคุณตอนนี้ประสบความสำเร็จมาก The Sun และมันจะมีโอกาสดีๆ มีคนใหม่ๆที่จะก้าวเข้ามา ถึงแม้ใจของคุณนั้น ยังอะไรอาวรณ์ ยังทุกข์กับคนคนนั้น ยังไม่ได้ลืมเลือนเขาได้เลย แต่มันยังคงอยู่ในใจ ระยะเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างให้มันดีขึ้น คุณอยู่ได้ The Sun เนี่ย The Tower จบเถอะค่ะ The Tower ถึงถึงสมมุติว่าคุณไม่จบวันนี้คุณไม่จบวันหน้าก็ต้องจบ เพราะว่าเป็นความรักที่คุณมีให้เขาแค่ฝ่ายเดียวไหม เพราะถ้าเป็นความรักจริงๆ เขารักเรา เรารักเขา มันจะไม่เกิดอาการต่างๆที่อาจารย์เล่ามา แสดงว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณเลย เขาไม่ได้เห็นความสำคัญ เขาเห็นแค่คุณเป็นช้อย เป็นตัวเลือก เป็นตัวสำรองของเขาเท่านั้นนะจ๊ะ Page of Pentacles Five of Wands ความรู้สึกของคุณมันตีกัน มันตีกัน Knight of Wands คุณก็รู้แหละ เขาเรียกว่ารู้หมดอดไม่ได้ คุณก็รู้แหละว่าที่ผ่านมามันคืออะไร ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีความสุข ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างมีปัญหา มีอุปสรรคในใจของคุณเองรู้ทุกอย่างแหละ รู้หมดแต่บางทีอดไม่ได้ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ควบคุมใจตัวเองไม่ได้ ควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ จบค่ะ ไปโฟกัสงานช่วงนี้งานดีมากขอบอกเลย วางเรื่องความรักลงแล้วไปโฟกัสกับงานกับเงิน คุณกำลังมีงานที่ดี มีแสงสว่างที่ดี มีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต อาจจะมีคนมาให้โอกาส มีผู้ใหญ่ให้โอกาสในการมอบหมายงานให้คุณทำไปโฟกัสงานโฟกัสเงินชีวิตคุณประสบความสำเร็จ เดี๋ยวความรักก็มาค่ะ เดี๋ยวความรักก็มาจริงๆนะ Two of Pentacles ไม่ต้องไปคิดว่าอยากจะกลับไป คิดว่าทำใจใช้ใช้เวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำใจกับความรักความรู้สึกนี้ แล้วจบมันให้ได้ แล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิต Temperance คือการเริ่มต้นใหม่ การปรับสมดุล การปรับความปรับจิตใจตัวเอง ไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ให้หลงมากเกินไป The Lover มาจบ ไพ่ The Lover รักครั้งนี้เป็นแค่พรหมลิขิตค่ะ เขาเป็นพรหมลิขิตมาให้คุณ คุณสองคนมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาจากพรหมลิขิตในชาติอดีต แต่การที่พรหมลิขิตก็ไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาจะเป็นคู่กัน อาจจะมาเจอกันในวันที่ไม่ใช่ อาจจะมาเจอกันในวันที่สาย ความรักความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่จบวันนี้ยังไงก็ต้องจบอยู่ดี คุณรู้อยู่แก่ใจ เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ได้และ move on ให้เด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดซะ สิ่งดีๆในวันข้างหน้า โอกาสดีๆและความรักดีๆกำลังรอคุณอยู่ คุณต้องเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีของคุณออกไปให้หมด แล้วจะมีพลังงานดีๆ จะมีความรักดีๆเข้ามานะจ๊ะ อีหนูจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เราเจอกันคลิปหน้าอาจารย์ลืมมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ อาจารย์เปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ สุดยอดตะกรุดเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ แคล้วคลาดปลอดภัย เราไปไหนอ่าสมมติว่าบางคนนะ มีคนเก่าๆ จากที่เราคุยกับเขายาก หรือว่าจากที่เราคุยกับเขาแล้วเขาไม่ค่อยชอบ เขาไม่ค่อยรัก ลองพกตะกรุดไปแล้วคุยดิ ถ้าเขาอาจจะเห็นหน้าเราตาตึงจิตใจเห็นเราน่ารัก หลงไหลในความเป็นเราก็ได้ หรือไปเจรจาค้าขายซื้อง่ายขายคล่อง มีโชคมีลาภเงินทองเข้าไม่ขาดมือนะคะ ตะกรุดเป็นสายขาวปลุกเสกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ จัดส่งได้เมื่อสิ้นเดือนพฤษภานี้นะคะ เป็นสายขาวตะกรุดคือวัตถุมงคลเหมือนพระนะคะ เหมือนพระ แล้วก็ถามว่าตะกรุดไม่ใช่ของวิเศษที่จะที่จะบันดาลโชคบันดาลทุกอย่างให้ชีวิตคุณได้ ตะกรุดคือสิ่งมงคลในชีวิต ถ้ามีของเป็นสิ่งมงคล เวลาเรามีอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ เราก็อาจจะไปทิศทาง แล้วก็พกตะกรุดก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ ถ้าเรายิ่งดีทำดีทำถูกศีลธรรมอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ตะกรุดสิ่งมงคลก็ยิ่งช่วยส่งเสริมตัวเราหน้าที่การงานเปิดทางเปิดชีวิต เปิดคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ตะกรุดช้างผสมโขง นะคะ โอเคไหม เขียนยันเมตตามหามหาเสน่ห์มหานิยมนะจ๊ะ จะบอกให้เลย อ่ะ สายมูอย่าพลาดนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อ่ะ ถ้าจะจองใต้ลิงก์มีใต้คลิปมีลิงก์กดลิงก์ตามไปจองที่กลุ่ม อ่า จองที่กลุ่ม กลุ่มจองตะกรุด โอเคไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ